When I got to Bangkok for the first time, it just had that pulse.
เจสซี่ สโกเบิร์ก หนุ่มอเมริกันวัย 41 ปีผู้นี้เกิดและเติบโตที่รัฐวิสคอนซินในสหรัฐค่ะ แต่ว่าเขากลับมาหลงรักวิถีในประเทศไทยตั้งแต่แรกสัมผัสเมื่อพ.ศ. 2558 และจากนั้นเขาก็อยู่ไทยเรื่อยมาจนถึงวันนี้ กรุงเทพในสายตาของสโกเบิร์กก็คือเมืองที่เต็มไปด้วยพลังและสีสันประดุจแฟนซี ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย ร้านอาหารข้างทาง ผู้คน แท็กซี่ พี่วินมอเตอร์ไซค์ไปจนถึงกลุ่มอาคารสูงระฟ้า สถานรื่นเริงบันเทิงใจ หรือแม้แต่ช็อปแบรนด์ดังในห้างสรรพสินค้า สโกเบิร์กบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหาได้หมดในกรุงเทพไม่ว่าจะของถูกหรือของแพง สำหรับชาวต่างชาติที่ชื่นชอบการสำรวจและใช้ชีวิตในโลกกว้างอย่างเขา ซึ่งมีอาชีพเป็นนักพัฒนาเว็บและเจ้าของสตาร์ทอัพออนไลน์ Drop in Blog กรุงเทพมหานครคือที่ที่เขาตัดสินใจฝากชีวิต โดยไม่คิดจะกลับไปอยู่ประเทศบ้านเกิดอีก เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตระหว่างสหรัฐกับไทย ด้วยงบค่าใช้จ่ายที่เท่ากัน คือเดือนละ 7,875 ดอลลาร์ สหรัฐ
I live much better in Thailand than I did.
หรือประมาณ 290,000 บาท
While I could afford
เขาบอกว่าการอยู่ที่ไทยมี
a pretty nice life in the U.S.,
ค่าครองชีพถูกกว่ามาก
it
ผู้คนและวัฒนธรรมไทยก็เป็นมิตรมากกว่า สบายสบายกว่า กำแพงภาษาก็แทบไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าคนกรุงเทพจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่พูดภาษาอังกฤษได้ การเดินทางก็สะดวกสบายด้วยระบบรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดิน เรียกได้ว่าชีวิตมีสีสัน สโกเบิร์กยัง บอกด้วยค่ะว่า
Quite a few amenities, including all utilities, electric, and
ไทยมีดีหลายอย่างซึ่งเหมาะกับคนรุ่นใหม่ ที่รักอิสระและการผจญภัยไปเรื่อยๆ อย่างที่เรียกกันว่า Nomad สโกเบิร์กยังประชาสัมพันธ์แทนคนไทยให้ชาวโลกรู้จักเมืองไทยดีขึ้น ผ่านสื่อต่างประเทศอย่าง CNBC ด้วยว่า ประเทศไทยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด ในทางกลับกัน ประเทศไทยปลอดภัยกว่าหลายๆประเทศที่เขาเคยไปอยู่มาด้วยซ้ำแต่สิ่งสำคัญก็คือเขามองว่าเมื่อคนต่างชาติมาอยู่ในประเทศไทยแล้ว ก็ไม่ควรลืมที่จะเคารพกฎและกติกา รวมทั้งเคารพคนไทย ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านด้วย วัชรินทร์ เศรษฐกุดัน กองข่าวต่างประเทศสำนักข่าวไทย รายงาน